นะคะคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวของสองนักแสดงหนุ่มนะคะคนนี้ก็เป็นคู่จิ้นกันคู่นี้เขาเป็นคู่จิ้นแล้วก็ได้ร่วมแสดงซีรีส์ของคุณชายอดัมด้วยนะคะคุณโดย ซีรีส์ที่มีชื่อว่า Remember15 นั่นเองก็คือทอมมี่กับจิมมี่ค่ะได้มาพูดความรู้สึกนะคะบอกว่าดีใจมากเลยที่ได้ร่วมงานครั้งนี้นะคะประสบการณ์เป็นอย่างไรเรื่องราวทั้งหมดเป็นอย่างไรไปฟังจากเขาทั้งคู่กันค่ะ
รู้สึกโชคดีที่ตัวเองได้มาเล่นซีรีส์ที่มีการแบบลงทุนแบบ
อื
ทุ่มเทกับการ
ม
ต้องการให้ภาพสวยต้องการให้แบบความสมจริงเป็นแบบเยอะอะไรขนาดเนี้ยใช่ใช่ใช่
อืม คือเอาง่ายๆเลยคือเป็นซีรีส์ที่ผู้จัดทำเนี่ยอยากทำให้มันดีจริงๆอันนี้คือเป็นความโชคดีที่ได้มาเล่นซีรีส์เรื่องนี้
อืม ใช่ อืม ครับ
เพราะว่าอย่างที่พี่ทอมมี่บอกได้ดูจากดู production ดูฟอนต์ดูการแบบการ
อืม
train นักแสดงคืออะไรทุกอย่างคือ
ครับผม
มันไม่ใช่แค่ซีรีส์ทั่วๆไปแล้วอะ
ไม่ใช่เล่นๆอะคือมาเพื่อแบบเอาจริงอะเพื่อเอาจริงอะไร
อืม ใช่ ทุกคนคือพร้อมที่จะทุ่มเทพร้อมที่จะเหนื่อยกันหมดทุกคน
ครับ ครับ
อืม
อืม
เรารู้สึกว่าโชคดีเหมือนกันที่ได้เล่นซีรีส์เรื่องนี้เหมือนกัน
คือถ้าผมไม่ได้ไปตรงเนี้ยผมก็จะไม่รู้เลยว่ามันสามารถทำได้อะเออแต่จริงๆมันทำได้แล้วมันทำให้เราแบบเอออยากพัฒนาเราเห็นตัวอย่างแล้วมันทำได้อะไรเงี้ย
พอคราวเนี้ยเราโดดขึ้นมาเลยไปเจอคนใหม่คือไม่ใช่แค่คนไทยแต่เป็นคนที่ไม่ใช่ผู้ใช้ภาษาไทยด้วยซ้ำ
ครับ อืม อืม
ทำให้เรารู้สึกว่า เหมือนเรา appreciate การทำงานกับคนที่ใช้ภาษาเดียวกันมากจริงๆตอนเนี้ยเรารู้สึกว่าคือกองไหนไม่ว่างานจะหนักขนาดไหนก็ได้อะขอแค่ว่า
อืม
เราได้สื่อสารกันอย่าง เข้าใจอันนี้คือ goal หลักของผมที่แบบว่าทำให้ผมสบายใจในการทำงานมากแต่ว่าที่เกาหลีก็ทำให้รู้สึกว่าเออ
อืม
สิ่งที่แบบว่า ถึงจะไม่เข้าใจกันอะแต่ว่ามันก็มีทางออกที่ทำให้ มีบางซีนที่ต้องแบบเรียกล่ามมาคุยกันแบบหลายชั่วโมงมากเพื่อที่จะถ่ายแค่ซีนเดียว
อืมอืม
แต่ว่าไม่คุยกันไม่เข้าใจสักทีอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืมอืมครับ
ก็นั่นแหละกำแพงภาษาค่อนข้างที่จะเป็นอุปสรรคที่ สูงมาก
ครับคือแฟนคลับทุกคนแบบว่าทำให้เรารู้สึกว่าแบบเออเรา พวกคุณแบบมีค่ากับพวกเราจริงๆอ่ะเออมันคอยให้แบบ
อืม อืม
พลังบวกกับพวกเรามากๆในวันที่แบบเราแย่อะไรเงี้ยครับใช่ครับ
อืม อืม
นะก็ถือว่าเป็นความแบบโชคดีแล้วก็เป็นประสบการณ์ที่ดีเลยนะที่เขาได้มาร่วมแบบนี้นะคะเขาบอกว่าดีใจรู้สึกดีแหละที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งนะคะในซีรีส์เรื่องนี้นั่นเองนะคะ Remember15 นั่นเองค่ะ
ใช่ ค่ะ ค่ะ ค่ะ